เป็นสมาร์ทดิจิตอลมัลติมิเตอร์จอสีสวยงามครับ รุ่นนี้วัด capa วัดความถี่วัดไดโอดได้นะครับ พบกันอีกแล้วครับกับช่องป๊อปอาย ชาเนล ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ในกล่องก็จะมีที่ใส่มาให้อย่างดีนะครับสำหรับตัวเครื่องด้านในก็จะเป็นคู่มือแล้วก็สายโผบนะครับพอผมก็ทำการใช้งานไปแล้วนะครับเบื้องต้นเนาะผมจะพามารับชมการใช้งานนะครับเป็นสมาร์ทดิจิตอลมัลติมิเตอร์รุ่น HT 124B+ ครับเป็นของแบรนด์ HABOTEST เราไปรับชมการใช้งานกันเลยนะครับ ตัวเครื่องนะครับจะมีซิลิโคนกันกระแทกมาให้เราด้วย ก่อนจะไปใช้งานต้องใส่ถ่านก่อนนะครับ รุ่นนี้ใช้เป็นถ่าน 3A 2 ก้อนด้วยกัน ให้เพื่อนๆขันสกรูครับแล้วก็ดึงออกมาใช้เป็นถ่าน 3A 2 ก้อนใส่ได้เลยนะครับ จากนั้นก็ใส่ซิลิโคนกลับเหมือนเดิมได้นะครับ ประมาณนี้ ส่วนฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นตัวเล็กที่ใช้งานค่อนข้างจะง่ายนะครับ ช่างที่แบบ วัด capa เป็น cap run เป็นพวกซีพัดลมงาน audio grade แบบนี้ครับที่ไม่ถึง 4,000 ไมโครฟารัดเนี่ยตัวนี้วัดได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับการใช้งานเปิดเครื่องปุ่มแดงกดค้างไปเลย แบบนี้ครับ หน้าจอจะขึ้นเป็นจอสีนะครับ เป็นสีแบบนี้เนาะไปเดี๋ยวเราไปดูการใช้งานกัน สายโผบนะครับ เราก็เสียบให้ตรงนะครับ ก็จะมีสีชัดเจนนะครับ Common จะเป็นสีดำ Input จะเป็นสีแดง ฟังก์ชันที่เป็นแถบสีนะครับ ที่เป็นแถบเขียวๆเนี่ยนะครับ ทั้ง 4 แถบสีตรงนี้ครับ จะเป็นแบตเตอรี่ เป็นไฟบ้าน เป็นโอห์ม เป็นเช็คค่าความต่อเนื่องนะครับ เราไม่ต้องปรับย่านวัด เราจิ้มไปเลยครับ แรงดันจะวัดได้ 600 โวลต์นะครับ ก็ตอนนี้ครับอ่านค่าที่ 191 โวลต์ คือตอนนี้นะครับผมลองไปเช็คไฟที่บ้านดูที่แรกผมคิดว่าเอ๊ะไฟมีปัญหาหรือเปล่านะครับ เข้าใจว่ามัลติมิเตอร์มีปัญหาเนาะ ก็เลยลองไปเช็คที่บ้านดูนะครับ ไฟทุกจุดมันมาประมาณ 190 นะครับ ซึ่งแบบต่างจังหวัดก็ประมาณนั้นนะครับ มันแบบเดี๋ยว 190 บ้าง เดี๋ยว 200 210 220 นะครับ เป็นบางวันเนาะ ไม่รู้ว่าพื้นที่ของเพื่อนๆนะครับ ที่รับชมเนี่ยนะครับ เป็นเหมือนกันไหมนะครับ ไฟมาน้อยมากครับ ไม่ถึง 220 เลยนะครับ โดยแบบเฉลี่ยแต่ละวันเนาะ จากนั้นครับ เดี๋ยววัดเป็นแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่นะครับ สามารถวัดได้ทุกชนิดเลย เป็นแบตรถยนต์ แบตมอไซค์ครับ จะเป็นแบตลิเธียมไอออน ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ได้หมดเลย อัลคาไลน์ก็วัดได้ครับ เราวัดกลับขั้วก็ไม่ช็อตนะครับสำหรับฟังก์ชัน auto ของเรา นี่ครับ ก็จะขึ้นติดลบบนหน้าจอ ส่วนเป็นค่าโอห์มครับ เราก็วัดต่อไปเลย แบบนี้นะครับ เราจิ้มไป ไม่ต้องปรับย่านนะครับ ก็จะขึ้นโอห์มบนตัวเครื่องให้เรา แล้วก็ต้องการเช็คค่าความต่อเนื่องนะครับ เป็นสวิตช์เป็นฟิวส์นะครับ เป็นสายไฟขาดใน เป็นลายวงจรพวกนี้ครับ เราใช้เป็นฟังก์ชัน auto เช็คได้เลย รวมไปถึงโอห์มลำโพงด้วยนะครับเนี่ยนะครับ สีฟังก์ชันแรกไม่ต้องปรับนะครับ ทีนี้การเปลี่ยนฟังก์ชันไปใช้งานแถบเหลืองๆครับ ให้เรากดตรงนี้ ตรงฟังก์ชันครับแบบนี้ สังเกตเข็มจะไปชี้นะครับ จะไม่วิ่งเหมือนออโต้นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ตรงมุมขวาเนี่ยจะเป็นมิลลิโวลต์ก็เอาไว้วัดแบบ มิลลิโวลต์ที่ไม่ถึงโวลต์นะครับ อย่างเช่นเนี่ยตัวลิเธียมฟอสเฟตตัวนี้ครับมันเสื่อมสภาพไปแล้วนะครับ มันไม่ถึงโวลต์ ก็วัดได้เลย มิลลิโวลต์จะวัดได้เฉพาะ DC นะครับเห็นไหม210 มิลลิโวลต์นะครับ จากนั้นการเปลี่ยนฟังก์ชันครับ ก็ให้เรากดไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ ก็เป็นความถี่นะครับ เราก็วัดได้เลย เราจิ้มไปเลยครับ จะเป็นปลั๊กไฟเป็นเบรกเกอร์ครับ ไฟบ้านเราก็ 50 เฮิรตซ์นะครับ มาดูครับว่าอ่านค่าได้เท่าไหร่นะครับ 49.8 เฮิรตซ์นะครับ จากนั้นครับเหมือนเดิมกดที่ฟังก์ชันเพื่อเปลี่ยน เดี๋ยวเรามาดูเป็น capacitor บ้างนะครับ จะเป็นพวกแบบนี้นะครับ เป็น cap run นะครับ จะเป็นแบบซีพัดลมนะครับ หรือจะเป็น audio grade นะครับ แบบนี้ก็สามารถวัดได้ รุ่นนี้จะวัดได้สูงสุดที่ 4,000 ไมโครฟารัดนะครับ แล้วก็รองรับ 3 หน่วย นาโนฟารัด ไมโครฟารัดนะครับ มิลลิฟารัด ไม่ต้องปรับหน่วยในการวัดนะครับ แต่ว่าหน่วยแรกที่ขึ้นมาจะเป็นนาโนก่อน เดี๋ยวผมจะเริ่มวัดที่เป็น 1.5 ไมโครฟารัดให้ดูนะครับ สำหรับซีพัดลม เราวัดได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปปรับหน่วยนะครับ ขอแค่เพียงปรับย่านว่าให้ตรงเป็นตรง capa นะครับ เนี่ยเราจิ้มไปเลย มองเห็นเนาะ ช่างมันนะครับ สังเกตหน่วยนะครับ เห็นไหมครับ เปลี่ยนเป็นไมโครแล้วนะครับ ทีนี้ดูตัว cap run ที่ 25 ไมโครฟารัดบ้างนะครับ เราก็จิ้มไปเลย เราไม่ต้องไปปรับอะไรนะครับ รอสักครู่หนึ่งกำลังอ่านค่านะครับ มาละ 25.27 ไมโครฟารัด ส่วนตัวนี้จะเป็น 100 นะครับ จะเป็นความจุจะอยู่ที่ 100 นะครับ ไมโครฟารัด เนี่ยเราก็จิ้มไปเลย ขายาวจะเป็นสีแดงครับ ขาสั้นจะเป็นสีดำนะครับ หรือว่าขั้วลบนั่นเอง เอาจิ้มไปนะครับ รอสักครู่หนึ่งเขาจะขึ้นค่าบนหน้าจอนะครับ เนี่ยมาละ 105 ไมโครฟารัด ถัดไปนะครับ จะเป็นฟังก์ชันไดโอด ก็วัดได้เลยนะครับ เป็นไดโอดเป็นทรานซิสเตอร์ครับ เพื่อนๆสามารถวัดได้ในฟังก์ชันตรงนี้นะครับ แบบนี้ เราต้องวัด 2 ฝั่งนะครับ ปกติไดโอดมันจะมีไฟแค่ 1 ฝั่งนะครับ ก็ประมาณนี้เลย นั้นนะครับ NCV เอาไว้ทดสอบคลื่นสัญญาณไฟฟ้าแบบไม่สัมผัสนะครับ หรือว่า non contact voltage นะครับ เราเอาเข้าใกล้นะครับ เนี่ยสายไฟ เห็นไหมครับ เขาจะมีเสียงแจ้งเตือนเลย เข้าใกล้ปลั๊กไฟครับ แบบนี้ เอาไว้ทดสอบนะครับ สัญญาณไฟฟ้า จากนั้นนะครับ ฟังก์ชันที่ปุ่มกดอีกหนึ่งครั้งไป ฟังก์ชันไลน์ครับ ฟังก์ชันนี้เราเอาไว้เช็คปลั๊กไฟเบรกเกอร์ได้เลย อย่างเช่นเราอยากรู้ว่าไอ้ปลั๊กไฟเนี่ยฝั่งไหนเป็น line เป็น neutral นะครับ แป๊บนึงนะผมหันไปก่อนนะครับ จะได้ไปเห็นเสื้อนะครับ <laughs> อันนี้นะครับ จิ้มไป ถ้าเป็น neutral เห็นไหมครับ เสียงมันจะไม่ดัง ถ้าเป็นไลน์มันจะขึ้นเสียงแจ้งเตือนแบบนี้ครับ เนี่ย neutral แล้วก็ไลน์นะครับ ประมาณนี้เลยการใช้งานทุกฟังก์ชันก็ง่ายๆใช่ไหมครับ จากนั้นนะครับปุ่มที่ฟังก์ชันเนี่ยเรากดอีกหนึ่งครั้งใช่ไหมครับ มันก็จะวนกลับไปเป็น auto เหมือนเดิมนะครับ จำไว้เลยครับ เป็นไฟบ้านเป็นแบตเตอรี่ครับ เป็นวัดค่าโอห์มค่าความต่อเนื่องเนี่ยไม่ต้องปรับย่านวัดนะครับ วัดกลับไปกลับมาก็ไม่ช็อต มีไฟฉายให้ด้วยนะครับ ที่ปุ่มนี้หลอดไฟกดหนึ่งครั้งจะเป็นการเปิดไฟฉายนะครับ เอาไว้ส่องทำงานที่มืดได้ ลืมอีกหนึ่งปุ่มนะครับ เป็นปุ่ม S นะครับ ปุ่มนี้เอาไว้ล็อกค่าหน้าจอ เราก็จิ้มไปเลยครับ แบบนี้ เดี๋ยวกดล็อกค่าให้ดูนะครับ ปึ๊บ เอากดผิดนะครับ เปลี่ยนฟังก์ชันเฉยเลยเนาะ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ มือนี่ซนนะครับ ใหม่หนึ่งรอบนะครับ จิ้มไปตรง S นะครับ เนี่ยกดหนึ่งครั้งไปปึ๊บ แบบนี้เห็นไหมครับ จะเป็นการล็อกค่าบนหน้าจอ กดหนึ่งครั้งจะเป็นการยกเลิกการล็อกค่าหน้าจอไปสำหรับใครที่อยากได้ไปใช้งานครับ ผมจะทิ้งรายละเอียดการสั่งซื้อไว้ให้ที่ใต้คลิปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ